Deposit Photos Music.
สวัสดีครับ พบกับทางบ้านมนตานะครับ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่หลายคนเขาสอบถามมานะครับ ก็มีคนสอบถามมาว่า ตอนนี้เขาเจ็บป่วยนะครับ ไม่ทราบสาเหตุเนี่ย หรือค้าขายไม่ดี ติดขัด เรื่องโชคลาภเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็สอบถามมากับทางบ้านมนตาว่าเกิดจากการที่เขาไปรับขันหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับก่อนที่ทางบ้านมนตาเราจะอธิบายให้ฟังเนี่ยต้องบอกก่อนว่านะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับรับชม ถ้าพูดถึงการรับขันเนี่ยนะครับ ก็เป็นพิธีกรรมทางทางความเชื่อนะครับ ในเรื่องของพันธสัญญาที่ยินยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ หรือเทพต่างๆเนี่ยมาใช้ขันธ์ห้าของเราได้นะครับ เพื่อปฏิบัติภาภารกิจต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าการการรับขันเนี่ยนะครับ ก็ไม่เชิงว่ามันจะไม่ดีทั้งหมดนะครับ การรับขันได้ทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีก็มีนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็ควรจะขึ้นอยู่ในเรื่องของสถานที่นะครับ หรือในเรื่องของเอ่อสำนักต่างๆนะครับที่เราไปนะครับ หลายคนนะครับก็บอกบอกตรงกันว่า พอเรามีในเรื่องของการติดขัดนะครับ หรือการเจ็บป่วยเนี่ยเขาเขาก็บอกว่ามักจะให้แนะนำว่าเราเนี่ยอาจจะมีองค์นะครับ หรือว่าอะไรเงี้ยต้องให้เราเนี่ยรับขัน แล้วอาการพวกนี้จะหาย แต่หลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากการรับขันมาแล้วเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถามว่าเปลี่ยนแปลงไปยังไง บางคนเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเหมือนอาการหูแว่วนะครับ ก็คือได้ยินเสียง ที่มันแปลกๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับ หรือบางคนเขาก็บอกว่าเขาก็มองเห็นในเรื่องของสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็น อย่างอาทิอย่างพวกภูตผีปีศาจอย่างเงี้ยนะครับ หรือวิญญาณนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าเขานั่งนั่งอยู่เนี่ยนะครับ ก็เกิดมีอาการแบบตัวสั่นนะครับ ตัวสั่นขึ้นมาเนี่ยสั่นแบบแบบแบบเหมือนของขึ้นอะนะครับ แล้วก็ก็จะมีอาการพวกนี้แปลกๆเนี่ย เขาเขาก็เลยคิดว่า สิ่งพวกนี้อาจจะเกิดจากเรื่องในเรื่องของการรับขัน ที่ไม่ถูกต้องตามพิธีกรรมก็เป็นเป็นได้ นะครับ ถ้าถามทางบ้านมนตาเราเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยทั่วๆไปเนี่ย คนเราทุกคนเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของเทพเทวาในการปกปักรักษาหรือเท เทวดาประจำตัวนะครับ อย่างเด็กๆเนี่ยเขาก็จะมีนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดเนี่ยเขาก็จะจะเรียก แม่ซื้อนะครับที่คอยดูแลเวลาเด็กเนี่ย เกิดในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย มักจะไม่เป็นอะไรเพราะว่ามี พ่อซื้อแม่ซื้อเนี่ย มาช่วยในการ ปกป้อง ภัยอันตรายที่เกิดขึ้นกับเด็กตรงนั้น พอโตขึ้นมาเนี่ยก็มีเทวดาที่รักษาตัวเองนะครับประจำตัวของของทุกคน นะครับซึ่ง การรับขันเนี่ยนะครับ ผู้รู้บางท่านเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเสมือนว่าเป็นการเชิญเทพออกไปจากตัวนะครับ แล้วบางรายเนี่ยไปรับออกมาเนี่ยกลายเป็นในเรื่องของเอาผีเข้ามาแทน เลยทำให้ มีคำพูดว่ารับ ขันผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ คราวนี้เนี่ยถามว่าเนี่ย ในเมื่อเรารับมาแล้วแล้วเกิดอาการที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย ควรจะทำอย่างไรนะครับ อันนี้ทางบ้านมนตาเราเนี่ยก็มีคำคำแนะนำก็คือว่า เราคงจะต้องไปหาในเรื่องของท่านท่านผู้รู้ครับ ที่อาจจะเป็นพระก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่เขามีอายุหน่อยนะครับ แล้วให้ขอคำแนะนำในเรื่องของการคืนขันว่าเราควรจะทำทำอย่างไรโดยที่ไม่มีผลกระทบกับกับตัวเองนะครับ จากนั้นเราก็ ไปทำสิ่งพวกนี้ให้ให้ให้มันถูกต้องซะนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับควรในเรื่องของ หาหาในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์เนี่ยโดยเฉพาะของเอ่อที่สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือในเรื่องของแร่เขาอมคึมนะครับ แร่เขาอมคึมเนี่ย ถ้าสายมูเราเนี่ยนะครับจะทราบกันดีว่า เป็นในเรื่องของธาตุกายสิทธิ์นะครับ ที่มีฤทธิ์อยู่ในตัวเองนะครับ มีเทพเทวาปกปักรักษานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ จะช่วยป้องกันในเรื่องอาถรรพ์ ต่างๆหรือสิ่งไม่ดีต่างๆให้แก่ผู้ผู้ครอบครองนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าหลายคนเนี่ยนะครับ ที่กังวลในเรื่องของการคืนขันไปแล้วเราจะกลัวว่าเราจะมีในเรื่องของผลผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ย ผมแนะนำที่ให้นำแร่เขาคึมเนี่ยนะครับ มามาติดตัวนะครับ แล้วสิ่งที่กังวลตรงเนี้ย ที่เรากังวลเนี่ยมันก็จะหมดไปนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเราไม่แน่ใจในเรื่องของ การรับขันนะครับว่าจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ดังนั้นเนี่ย ก็ อยากจะบอกท่านท่านผู้ชมนะครับบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย เรามีเทวดาประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับ การทำบุญเนี่ยไม่ว่าการจะทำในเรื่องของ ใส่บาตรหรือทอดกฐินทอดผ้าป่าเนี่ย ตรงนี้เนี่ยบุญกุศลที่เราทำเนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องของ ฤทธิ์อำนาจของเทวดาที่เราประจำตัวของเราอยู่เนี่ย นะครับให้มีฤทธิ์มากยิ่งขึ้น ตรงนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้เราเนี่ยนะครับ หรือชีวิตเราเนี่ย ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของ การรับขันต่างๆนะครับ เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่า มัน ไม่จำเป็นนะครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผมเชื่อว่านะครับเราหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีๆเนี่ย นะครับติดตัวเนี่ยผมว่ามันน่าน่าจะเพียงพอแล้ว นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากฝากท่านท่านท่านผู้ชมด้วยนะครับว่า ลองดูซิที่ผ่านมาเนี่ยบางคนที่รับไปแล้วเนี่ย ถ้า เราพบว่าชีวิตเราดีขึ้นนะครับเราก็ปฏิบัติตามนั้นต่อไปแต่ถ้าเกิดเรา คิดว่าเราเจอในเรื่องของสิ่งไม่ดีเหมือนหลายๆคนที่สอบถามทางบ้านมนตามาเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขนะครับ พอแก้ ถ้าแก้ไปแล้วเนี่ยเราจะมีความกังวลมากๆเนี่ยนะครับ เราอาจจะไปเอาในเรื่องของน้ำว่านของทางบ้านมนตาเรามาอาบก็ได้นะครับ อันนี้ก็ฝากฝากกันเอาไว้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเหมือนเหมือนที่ผมบอกนะครับ ในการรับชม สำหรับ หลายสถานที่ที่ทักทางบ้านมนตาว่าเนี่ยอยากจะทำในเรื่อง อยากขอคำแนะนำในเรื่องของการจัดทำในเรื่องของเครื่องรางของขลังที่เป็นธาตุกายสิทธิ์ อาทิพวกเขาอึมครึมหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่า เครื่องรางของขลังที่เป็นในเรื่องของมวลสารนะครับที่ผสมลงไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ก็ให้ให้ให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทางบ้านมนตาเราจะจะมีในเรื่องของการแนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะทราบ ก็สามารถที่จะทักมามาที่เพจทางบ้านบ้านมนตาได้นะครับหรือถ้าเกิด ใครอยู่ใกล้สาขาของทางบ้านมนตาเนี่ยไม่ว่าสาขา ขอนแก่นกบินทร์บุรีนะครับหรือว่าแม้กระทั่ง นนทบุรีนะฮะก็สามารถที่ เข้าไปทางไปหาที่ทางบ้านบ้านมนตราตามสาขา นั้นๆได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ ก็ขอจบเพียงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับในเรื่องคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ ฝากฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ